ครับนะฮะ สวัสดีครับ ยกมือไหว้หน่อยสิเออนะฮะนี่อย่างนี้ฮะนะครับเห็นไหมร้านเขามีระเบียบนะระเบียบยังไม่พอยังมีวินัยอีกฮะ นะฮะนี่คือสาวสวยที่เดินทางมาจากดอนเมืองนะฮะ อย่ามาพูดอย่างนี้นะคนสวยนะนี่นะฮะเอาหูนี่โตกับพี่นะ นะฮะสวยมากเลยอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับนะฮะในทั้งสองข้างเลยนะฮะนะเธอใส่ไม้นะฮะแล้วก็ใส่ไม้ขี้เหร่มาก
ไม่อันนี้อันเก่า
อ๋ออันเก่าใช่ไหมฮะ
หนูก็ทำกับพี่หนูขยายไปถึงยี่สิบแล้วพอไม่ได้ใส่เนี่ยมันก็หดกลับมาเลยเอา
เออ อ๋อก็เลยกดกลับมาเลยเอาเก่าใส่แต่ไม้นี่ไม่ค่อยสวยนะฮะแต่ว่าร้านพี่เดี๋ยวนี้พี่ไม่ไม่ได้รับตัวนี้นะเพราะมันไม่สวยนะฮะ น้องไม้ นะฮะมามาจอบเหงือกนะนะครับมากับน้องๆนะฮะนี่ผู้ช่วยพี่ผู้ช่วยพี่นะฮะน้องอ้ำอ้ำอึ้งครับนะฮะ แหมเรียนอยู่ปวชปีหนึ่งเลยหุ่นฟีดเลยนะฮะแล้วก็คนนี้ ไม่อยากดูกล้องเนี่ยเขาเขาก้มหน้าไม่อยากออกกล้องนะฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเจาะเหงือกกันนะฮะเอาตามเธอมาครับนะฮะแต่ประกันเจ็บนะโอเคครับตามพี่แจ็คมาง่ายเกินไปครับนะเออนะฮะ กูพี่แทงไม่ได้มากันเถอะโอ้ยได้ได้แค่นี้กำลังดีครับอ้าวแหกขึ้นไปนะฮะ ครับ โอเคนะฮะ ผ่อนคลายนะครับนะฮะอย่าเก่งนะครับนะฮะ โอเคเรียบร้อยจ้านะฮะครับเรียบร้อยแล้วนะนะ ขอผ่านมือหน่อยนะฮะครับนะฮะขอผ่านมือหน่อย นะยกขึ้นไปยกขึ้นไปนะฮะ อ๋อโอเคเรียบร้อยจ้านะฮะครับเอาออกมาแล้วนะฮะครับนะฮะ อ่าเจาะเหงือกนี่ดีอย่างหนึ่งนะมันไม่เจ็บนะฮะดูแลง่ายสองวันก็หายแล้วครับนะฮะ สวยงามเลยนะฮะของเธอสวยงามเหมือนเหมือนที่อยากคิดได้นะฮะอ่าพี่ให้ดูนะครับนะฮะเห็นใช่ไหมโอเคนะฮะเดี๋ยวพี่หมุนให้ครับนะฮะครับนะ อ่ะพอปล่อยมือครับนะปล่อยมือแล้วเรามายืนตรงนี้ฮะยืนตรงนี้นะนะครับนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะจับตรงนี้พี่หน่อยนะฮะจับตรงนี้นะเอามือเดียวจับมือเดียวก็ได้นะครับ มือเดียวจับก็ได้แล้วนะฮะ ครับโอเคก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะฮะครับไม่มีอะไรสวยงามนะฮะ สวยงามมากนะฮะสำหรับเหงือกเธอนะฮะครับนะฮะ โอเคนะฮะครับนะ เอ๊ะอันนี้ติดเลือดอ๋อฟันมันเหลืองครับนะฮะ นึกว่าเป็นเลือดนะฟันเหลืองเฉยๆนะโอเคครับเดี๋ยวพี่ให้ดูอีกทีครับนะฮะ ครับ นะฮะจับกระจกครับเดี๋ยวพี่แหกให้นะฮะนะฮะ โอเคนะโอเคครับสวยงามครับนะฮะ ในที่สุดน้องมายก็สวยไปแล้วนะครับโดยการเจาะเหงือกเป็นแฟชั่นใหม่เมื่อวานเจาะไปสิบกว่าคนเลยฮะเหงือกฮะวันนี้คนที่หนึ่งละน่าจะมีประมาณเก้าคน นะครับอ้าวนะฮะบอกกับท่านผู้ชมหน่อยว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับผู้ชมทางบ้าน
ไม่ต่อเดี๋ยวต่อวิดีโอหรือเปล่าหรือว่าไง
ไม่เจ็บนะฮะเอามีเจาะอ๋อเจาะด้วยใช่ไหมเอาเอาเอาเดี๋ยวมีเจาะอีกเจาะอีกฮะเอาลูกขึ้นคลายครับนะฮะน้องไม้นะครับคนเดิมครับนะฮะต่อแล้วครับเมื่อกี้เจาะเหงือกไปนะฮะ บอกว่าขอหูอีกข้างหนึ่งนะฮะครับ พี่ก็ลืมไปนะฮะอ้าวผ่อนคลายครับนะฮะ เนี่ยฮะสวยงามนะครับเอาไม้ดูครับนะฮะ โอเคนะโอเคครับ เจาะเลยเสียเวลา ข้อห้ามนะครับเวลาทำกับร้าน Jack Dorson ไปแล้วห้ามอะไรมั่งนะฮะห้ามเกี่ยวใช่ไหมไม้ ข้างล่างเกี่ยวได้ไหม ไม้ เกี่ยวได้นะครับข้างล่างยังเกี่ยวได้เหมือนเดิมนะฮะ อย่าเกี่ยวเบ็ดนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกบริเวณที่เจาะไปข้างล่างชนได้ไหม ชนได้เหมือนเดิมนะครับนะฮะกระแทกได้เหมือนเดิมส่วนการอยู่การกินร้านอื่นบอกว่าห้ามกินไข่นะฮะแต่ร้านนี้ให้กินไข่ได้นะฮะไข่ผู้ชายก็เลียได้นะครับนะหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยนะฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับนะฮะ โอเคครับอ่ะสวยงามครับนะฮะ หน้าตาอย่างนี้ไม่เจ็บอยู่แล้วสักรูฮะนะฮะเพราะแทงกันมาบ่อยแล้วฮะหูก็โตกับพี่นี่แหละครับนะใช่ไหมไมค์เอ้าก่อนจากกันบ๊ายบายยิ้มหวานๆไม่เจ็บนะโอเคยีเหงือกด้วยเหงือกน่ารักดีอ่ะเออไหนดูดิ
เวลายิ้มมันเห็น
ยิ้มดิยิ้มเห็นว่ะเอ๊น่ารักดีครับโอเคบายนะฮะเรียบร้อย